สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้อง Successmore ทุกท่านนะคะชลลี่ณัฐพัฒน์แล้วก็น้องก้องนภัส
ผมก้องณภัทรครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เวลา5 ทุ่มครึ่งแล้วน้องก้องแล้วเรานะคะกำลังเดินทางไปประเทศไต้หวัน
5 ทุ่มครึ่งแล้ว ไต้หวัน
ซึ่งเราไม่ได้ไปกันสองคนใช่ไหมเรามากับทีมผู้บริหารด้วยนะคะ
ใช่ครับ สวัสดีครับคุณนพสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เตรียมรอขึ้นเครื่องบินตอนตี 1กว่าๆไปถึงที่ไต้หวันก็ช่วงเช้าพอดีเลย พอเช้าปุ๊บเรียกว่าเช้านี้ไม่มีการอาบน้ำกันแปรงฟันปุ๊บลุยเข้าโรงงาน เพื่อไปดูเคล็ดลับสำคัญในการผลิตผลิตภัณฑ์สุดยอดที่ชื่อว่า SOD ว่าจะมีแก่นอะไรที่มันเล่าเพื่อให้พวกเราไปทำตลาดให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ติดตามรอคอยนะครับ
โอเคขอบคุณคุณน้องค่ะนะคะ
สวัสดีครับ บอกแล้วไม่ธรรมดาครับพี่ชนไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ไปกับทีมนะคะ
นะครับ
ทั้งในส่วนของ product marketing นะคะ ผู้บริหารค่ะทั้งพี่ป้อนะคะ พี่ภูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าน้องก้องเรามีความเข้มข้นมาฝากกันเยอะมาก
บอกเลยว่าครั้งนี้ไม่ธรรมดาถือว่าเป็น big project ของทางบริษัท
ใช่แล้ว
Successmore เลยครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามรับชมรับฟังกันอย่างใกล้ชิดกันเลยเรากับพี่ชนสองคนเนี่ยจะ
ถูกต้อง
real time
เรียนทำกันตลอดเลย
เรียกว่า real time เลยพี่ชน
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สุดยอดมากๆ เพราะถือว่าเป็นครั้งแรกการที่เราเรียกว่าตะลุย ต่างประเทศเลย
โรงงานโอเค
ไปตะลุยโรงงานกันแบบให้ทุกคนเห็นกันแบบตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระบวนการสุดท้ายเลยนะน้องก้อง
บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้พูดแล้วขนลุกพี่ชน
ขนลุก
ไม่ได้ธรรมดา
ดีเฟอร์
วันนี้ ไม่หลับไม่นอนพอถึงไต้หวันคุณนพบอกว่าลุยงานกันเลย
น้ำไม่อาบ
น้ำไม่อาบเหรอใช่
ก็ไม่อาบ
เราทำทุกอย่างเพื่อทุกท่านครับ
นะ
Product Masterpiece
Product Masterpiece ของทางบริษัทเราเลย
Product ใช่แล้วนะคะ
ขอย้ำครับพี่ชนอีกรอบนึง
Product Masterpiece นะคะ
Product Masterpiece
เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามชมได้เลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย